โอ้ยนั่นแหละครับก็คือมื้อนี้เขามีโอกาสครับก็คือพี่ๆทีมงานนัดมาที่ออฟฟิศพอดีห้องบ่ค่อยได้เข้าออฟฟิศปานใดครับช่วงนี้คือจังน้องก็ค่าเรียนเนาะครับผมแล้วก็อยู่ในช่วงโควิดก็สิบ่ค่อยมีงานปานใดเนาะครับ ถ้าถามว่าพวกเรามีงานไหม
พวกเราไม่มีงานมากี่เดือนแล้ว
มกรากุมภามีนามีนาเมษา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎา
มิถุนากรกฎา
สิงหากันยาตุลาพฤศจิกา ตัวเนาะ
คือโดนแน่
ค่ะ
นั่นแหละครับเขาบอกว่ามีงานมาเนี่ยเขามีโอกาสได้เข้ามาออฟฟิศกันพอดีครับนี่คนอ่า FC นะครับผมเป็นแฟน อ่าฝากของมาให้หลายครับมื้อนี้กะสิมาแกะและกะสิมาขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เมตตาและกะเอ็นดู ผมกับน้องเนาะครับเนาะ
ค่ะก่อนก่อนแกะอ่านคอมเมนต์กันไหมคะอ่านคอมเมนต์กันไหมเสียงเบาเสียงเบาโอ้ดัง
เสียงเบาไปค่ะ เออ
เบาอยู่ติ
สวัสดีแอดมินด้วยค่ะคุณมัทนาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นก็สิว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีน่ารักค่ะ เสียงเบาปะครับ เสียงเบาติ
เอาไหมค่ะเอาไหมค่ะ อันนี้มือนีกาซิมาแกะของฝากอ่าจาก พี พี เอฟ ซีทุกๆคนเลยเนาะค่ะมื้อนี้
ดังดังดังแล้วดังแล้ว
ได้ยินอยู่บ่คะอ่าแกะของฝากเนาะค่ะที่ พีพีเอฟซีทุกๆคนฝากมาให้เนาะค่ะแล้วก็
ภาพไม่นิ่งค่ะอยากจะ โทษเด้ออืมอยากให้ทุกคนมาเห็นว่าทำไมภาพถึงไม่นิ่ง
เนี่ย ต่อ
ระบบมือ
แม่ค่ะอ่า พี พี อ่าแอดมินเพิ่นถืออยู่เนาะค่ะกล่องก็สิสั่นแน่นิดนึงเนาะค่ะ
ภาพสั่นจ้าเวียนหัวบ่สั่น
เออ
หรือว่าเขาตั้งไหมเขาตั้ง
หาหาเนี่ยมาตั้งไหม
เขาหาแนวตั้ง
เอาโต๊ะนั้นมาก็ได้
เขาอยู่เขาอยู่กันแบบง่ายๆเนาะค่ะเนาะ
แมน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 
พอดีมันเป็นวันอาทิตย์
บ่เฮาเฮาเอาโต๊ะนั้นมาตั้งมาได้บ่นะเลื่อนโต๊ะอันนั้นออกมาบ่ง่ายๆก็บ่
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ
โต๊ะแหมโต๊ะโต๊ะโต๊ะ
อืมได้อยู่
เสียงเบาโอ้
ค่ะมือนีกาซิมาเปิดของขวัญที่ พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนฝากมาให้เนาะค่ะค่ะ
แม่นครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสนะครับผมในเขามาในออฟฟิศเนาะครับเนาะ
ดังยังคะ
เฮากับสิมาแจกของขวัญกันเนาะครับเนาะเพราะว่า
ค่ะ
โดนๆเขามีงาน
แม่นค่ะเราก็ต้องขอขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะค่ะที่เมตตาส่งของฝากมาให้เนาะค่ะ
แม่นครับผม
ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวสิมาเปิดเนาะค่ะ แต่กล่องว่ามีอีหยังแน่เนาะค่ะ
อ๋อเริ่มจากกล้องเอา
เอาช่อเริ่มเริ่มจากช่อดอกไม้ข้างหลังกันไหม
ค่ะเริ่มจาก
เออเออ
ช่อดอกไม้ข้างหลังเลย
เออ
ดังมาก
ค่ะ นี่ค่ะ เป็นของ
บอกแห้งบอกแห้งเพิ่นบ่ได้ยินเพิ่นบ่ได้ยิน บอกแห้ง
ดังมาก
ชัดแล้วนะภาพชัดแล้วนะ ชัดยังคะ
ชัดแล้วชัดแล้ว
ชัดแล้วค่ะชัดแล้วค่ะชัด
อ่าของแอดชัด
ชัดแล้ว
แล้ว
แล้ว ซึมยังกันเมื่อนะสคริปต์บอก
จำ จำไม่ได้จำไม่ได้
ค่ะ ก็ต้องขอขอบ คุณสอดดอกไม้จากพี่วิวค่ะที่ฮักเรียนดูเนาะค่ะ
ผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้แอดมิน
บ่ได้มีแค่ ของปีเปียเขตด้วยค่ะมีของพีพีแอดมินสามจังหวัดละค่ะ
ขออวดได้บอขออวด
อ่ะอวดอวดอวดค่ะ
เอออ๋ออ๋อเพิ่นเพิ่นอยากอวดเพิ่นอยากอวดนะครับถามแป๊บนึง
มีของ พี่แอดมินสามคนเนาะค่ะสามจังหวัดแล้วก็มีอีกคนหนึ่งค่ะก็คือณเดชน์เนาะค่ะเป็นคนคนเป็นคนขับรถเนาะ
ไม่ได้
โอ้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 
ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหนึ่งค่ะข้าวหนึ่ง
โอ้ โอ้
นี่อวดได้นึงอวดได้นึง
เอาเอาเพิ่นเพิ่นอยากอวด
นี่ค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวนี้
มีอีกค่ะมีอีกมีอีกสองสอง
เอา เพิ่นอยากอวดเพิ่นอยากอวด
ไปงานศิลปินครับ
โอ้
ตั้งไหมตั้งไหม
ตั้ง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 
ฝั่งข้างหลัง
นี่ค่ะมีมีทั้งเบิร์ดนี่อยู่นี่หกซอเนาะค่ะ
เพิ่นบอกว่าบ่ต้องตะโกนก็ได้ได้ยินแล้ว
เอาบ่
เอาปะค่ะ
พี่ออกมาพี่ออกมา
แม่เห็นบ้านนี่เนาะอวดซื้ออวดซื้อมากมาก
ว่าซื่อๆค่ะว่าซื่อๆกาต้องขอ
อีกบางนะ
ไม่เห็นอยู่ดี
ขอบคุณเนาะค่ะสอดอกไม้เนาะค่ะ
พี่สีอา
ยังไม่ออกมา
เพราะว่า อ่าบุคิดว่าสิได้สอดอกไม้ใหญ่ขนาดนี้เนาะค่ะ
ไม่ครับแมนมา
ค่ะแมนค่ะ
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะแล้วก็ขอบคุณ สอดอกไม้จากพี่วิวแล้วก็นี่เป็นของฝากจาก พี บี เอฟ ซี ทุกคนค่ะ
เอาเฮาจะสิทำการแกะไปเทละกล่องเทละกล่องนะครับอาจสิมีโน้ตให้เฮาอ่าน
ค่ะ
แม่น
นำเฮาก็สิอ่านโน้ตไปนำนะครับผมถ้ามันมี
แต่ ของหนูบ่มีโน้ต
อะไรคะผมมีโดดละอานว่าผู้ใดเพิ่นส่งเพราะว่าเพราะว่าเอฟ
บ่มีโน้ตก็ เออก็อ่านอ่านชื่อ
ซี เอฟ ซี บางคนเพิ่นเพิ่นสั่งจากร้านมาให้เฮาเลย
ส่งจากร้าน
ผู้ทรงผู้ใดเนาะบัน อ๋ออันนี้มันเป็นน่าจะเป็นร้านนะครับผมเพื่อนอาจจะส่ง
อ่ะเริ่มจากกล่องแรกเลยกล่องที่เอลาอยู่
เอา แมน
ค่ะ
มีซื้อผู้ส่งบ่คะ
มันจะเป็นร้านเป็นชื่อร้านครับผมเป็นชื่อร้าน
บ่มีค่ะ เป็นชื่อร้านค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น นี่เป็นของอีหลาเนาะ ว้าว สวยมากเลยแกะเลยแกะเลยอีหลาแกะเลยลูก
แมนครับผม อันนี้ก็จะเป็นของผมนะครับผมกระบอกสีชมพู
บอกแม่น
เสียงแอดดังมากๆพะนะ
เสียงแอดอยู่ใกล้แอดอยู่ใกล้กล้องครับ
แอดอยู่ใกล้กล้องเนาะ
โคตรอ๋อ
อ๋อแกะเบิ้งแกะเบิ้ง
โอ้ยงามถว่า
เอาให้กล้องเบิ้งอีหลาให้กล้องเบิ้งลูก
อู้
ว้าว
งามแถวว่า
มีจักใบคะมีจักใบคะ
ขอบคุณค่ะ ยังค่ะ
มีจักใบลูก
ส่งมาจากแบบ
มีสองใบค่ะมีสองใบ
อ๋อพี่วิวเพิ่นบอกว่าหวังว่าจะชอบช่อดอกไม้นะคะ
โอ้โห
ชอบมากเลย
โอ้ย
ชอบมากเลย
ครับผม
มักหลายค่ะมักหลาย
ค่ะ
โกมาก
มัก
ขอบคุณค่ะ
บบตีเลยค่ะบ
อยากพ่อดุๆอยู่ครับผมอยากพ่อทุกเดือนเลย
โอ้สมีเขาสิบแกะด้วยเนาะ แกะ
โอ้น่ารักอยู่นะ
อู้
เออ
เนี่ย
ค่ะ
มันบ่เหมาะกับน้องเบิ้งเบิ้ง
มีโซมีโซ
มิโซะน่าจะมิโซะนะ
ไม่มี
มีมี
เอามีก็มี
มีกับมี
นี
โอ้ยน่า
่
อุ้ยเป็นไข่มุกด้วย
รัก
โอ้
เนี่ย
เห็นเนาะ
มีมุกด้วย
เหมาะกับน้องเลย
แม่งาม
เจ้าของใส่บ่ได้เธอใส่บ่ได้
แค่อยากได้บโลก
เด้
เธอสิงอแงไม่งอแงสิ
อย่าอย่าอย่าไปตี
เอาบ่
ซอยน้องซอยน้องแน่นอน
เอาของน้องเด้อ
ของ
คุณน่ะคุณน่ะเพิ่นเห็น
อุ้ยเพิ่นได้กระเป๋าเนาะ
เนี่ยกระเป๋าสองใบให้อีล่า
อ๋อของพี่
คุณ ทีม
ทีมแจน
ทีมจันหรือทีม
ทีมทีมจัน ทีมจันปู่วังปู่วงขอโทษนะ
อื้อหือ
ภูวงอ่ะ
คะถ้าอ่านซื้อผิดเนาะนี่ไงเจ้าของเพิ่นมาแล้ว
แม่นค่ะแม่นแม่นค่ะ
แม่นบ่
ใช่ไหม
พี่ทีมจันทร์ค่ะ
ภู
ค่ะ
เทียมจันหรือเปล่า
วงเทียมจันอ๋อ
เอ
เออเทียมเทียม
ใช่
อ
เทียมจันทร์ผู้วงค่ะ
เทียมพี่เทียมจันภูวง
แม่นค่ะแม่น ขอบคุณหลายๆค่ะ
มันเหมาะกับน้องตรงไหน แค่ผมสะพายผมก็
โอ้ยอยากได้ละเนาะ
เราเขต
ผมก็รู้แล้วว่า
เขตต้องสะพายค่ะเขตต้องสะพายค่ะ
จังไสมันเป็นของผม เนี่ย
สวยขอบคุณครับ
แม่นบ่
ขอบคุณค่ะ
เลิศบ่คะ
เลิศเลิศมากค่ะ
เลิศบ่ล่ะโอ้
เลิศ
ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปเลย
ต่อไป
กล่องวางสูงไปค่ะวสันเพิ่งเบิงบ่เห็นนั่นแกะเดี๋ยวเขาสิยกขึ้นมาให้เบิงค่ะ
เนาะมัน
แมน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 
ยกเดี๋ยวสิยกค่ะเดี๋ยวสิยกใจเย็นค่ะใจเย็น
ก็มันก็สะดุด
เพิ่นกล้องกล้องว่างสูงไปเพิ่นว่าน่ะ
เข้าว่าง
มันต้องถอยปะ
เอาลองลองถ้าเอาเอาลงอีกขั้นหนึ่งไหม หรือว่าถอยดีกว่า
อ่ะ
ถอย ดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย
ดีกว่า
ไม่ถ้าถ้าเราถอยอ่ะเสียงมันจะยิ่งไม่ชัดไง
ไม่คะ
อ่า
อ่
เอาเอาเอา
เอาลง
า
ลงหรือว่าเอากล้องลงให้มันเห็นแบบเออลองถ้าอันเดียวนะ
เห็นไหม
เพราะว่ายังไงเราก็ฟิลเตอร์ช่วยเราอยู่แล้วเราไม่เป็นไรหรอก
บีเถอะเข้าไปข้างใน
ถึงมันสิไกลสิไกลก็เลย
ได้ปะคะ ไปเขตเบิงเฟรมได้ไหม โน
อันนี้คือลงแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ใช่น้องการ
ใช่
ใช่ค่ะ
น้องการบอกว่าเลิศค่ะอ้ายวะซ่าน
ยัง บ่ปันใดวะ
น่าจะได้แล้วนะ
ได้ไหม
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เท่าไหร่หมายถึง
มันยังสูงอยู่อ่ะ
ยังสูงอีกเหรอ
อืม
นี่บนนี่
ไม่สูงมั้ง
ไม่สูง
สัมพอดีแล้วมาสิยกสิ
พอดีแล้วนะ
ดีแล้ว
ยกจังยกไม่เบิ่ง
อ้าวพอดีแล้วพอดีแล้วเดี๋ยวเขาสิยกขึ้นมา
เอาบอกเอาซ้ำนี่บอกโอเคโอเค
แม่น
ไง
โอ
ค่ะจะยก
เออโอ
เคโอเค
ไม่เบิ่ง
เค
โอเคโอเค
โอเคนะคะแบ่งกระเป๋าให้อ้ายสะพายนำแหน่เด้ออ้ายอยากได้
โอ้นะ เอายัง เพิ่นว่าหญิงเขตเธอสิอยากได้กับเป่าเฮ็ดหยังมัน
เป็นอย่างหญิงเขต
มามันหยังล่ะหญิง
เออ
เออ
คุณสาววันนี้ก็เป็นน้องสาว
เออมาเอิ้นหญิงหญิงอยู่นี่ โอ้เลิศเนาะหญิงเนาะ
มานอเลิศเลิศอยู่ค่ะ
เออ เนาะหญิง
อร่อยหญิง
แมนหญิง
หญิงมาจ้ะ
เพื่อนสาว
เอา
อ่ะกล่องแรกจบแล้วมา
นะ
แมน
ค่ะ
อ่ะแอดเก็บไปให้
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
แมน
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่เทียมจันทร์
คุณเทียมจันทร์นะคะ
ภูวงภู
ค่ะ
พวงค่ะ
วง
ค่ะ
ไม่เอาเข้ามาที่เอากระเป๋าดีกว่าเอากระเป๋านี่ที่มันเห็นก่อนนี่
ขอบคุณค่ะ
อ่าอันนี้อันอันนี้ทีมแอดมินเคยรีวิวไปแล้ว
เดี๋ยวไปแกะ
แม่
รีวิวไป
เห็นปะ
รีวิวไปแล้ว ก็
แล้ว
ของ
ถึงมือเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยนะครับผมพี่จำว่าจำผู้ใดส่งมาเราจำได้ปะ
อันนี้ของแม่นุ้ย
คู่ปลากับ
ป้านุ้ยกับครูป่าค่ะ
อ๋อขอบคุณนะครับ
ไปส่งมาให้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณป้านุ้ยนะครับกับครูบานะครับผม
ค่ะ ค่ะ สองใบนั่นเอาอีหลาบอกของผู้ใดแน่ใบนั้นของผู้ใดใบนั้นของของเจ้าของ
ใบนี้ของหนูค่ะซองโบแมนอ่ะ
อันนี้ของของของผู้ใดผู้นี้น่ะที่เอาให้อ้ายนะของผู้ใดของแม่หยัง
ของเมีย
ของแม่สำเนียงโอ้ยของแม่วิค่ะ
ของแม่วี นี่ของแม่วีผู้จับมือกันดีแท้ห้วย
อันนี้ก็ไม่มีค่ะอันนี้
เนี่ย
อันนี้ของแม่วี
เออถ้าเสียแบบนี้ไม่ได้ได้หญิง
ยิง
เออ
แอดมินอย่าหัวไก่กล้องเสียงดัง
แม่เจ้าของอยู่ไกลกล้องฮะนะ
มือนี้กะมากับ อ่าพิงเนาะค่ะ
พี่หญิง
พี่หญิง
พี่หญิงเขต
พี่
พี่หญิงเขตอ่ะแล้วสามใบในมือเขตแล้วครับ
อ่ะ ไม่รู้
อันนี้กะมันมัน
จะเป็นของคุณ อ่ะอีหลาเราเป็นคนฟัง
เออ
มันก็ มีแบบนี้เนาะค่ะ
ของคุณหนึ่ง
ของ
คุณหนึ่ง
หนูใบหนึ่ง
อันนี้ของหนูอย่างนี้ของคุณหนึ่งกับของแม่
อ๋อ
ของเจ้าของบ่มี เฮ้ยโง่สวยอีหลีอันนี้
สามใบนี่นะบอก
สามสามใบเป็นของคู่หนึ่งหนึ่งใบ
อ่า
เป็นของแม่วิหนึ่งใบแล้วก็เป็นของแม่สำเนียงหนึ่งใบค่ะ
แมน อ๋ออันนี้บอก
แมนค่ะ
ครับคนละใบ
ของแม่ยายโอ้บอก
ของแม่ย่ายวิ
อันนั้นอัน
ของแม่ย่าย
เออ
เอา
นั่นน่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ
หญิง
เอาหญิง
เอาเออไม่ยิงอยู่
หญิง
เข้าสิเบียนบ่ได้เด้
ไม่อันอันอันนี้นี่ของ
ของคู่หนึ่งค่ะ
สีนี่มันบ่
ครับ
เออ
แล้วก็
อ่ะสีนี่ของแม่คอย
แมนครับ
เออ
อันนี้สีของแม่แม่
ของ
แม่นุค่ะ
แม่แม่เฒ่าโอ้มัน
หญิง
เออ
หญิง
หญิงก็บอกมาฉันก็บอกไปตอนนั้นหญิงเอาแม่คอยได้สองใบพุติ
ใช่สองใบแผ่นสองใบมาเอ็ม
แมน
โอ้ยขอบคุณมากคร
เก็บให้ เห็นไหมัคะ
หรือเธอ
บผม
ถึงมือ
สิอยากเอามาสบายใบหนึ่ง
ถึงมือ
เออ
ก็ได้
เรียบร้อย
นี่เนี่ยนี่
ยิ้มแม่ได้ ของแขนของแขน
อาจริตได้
เยง
จริตมา
นะ
ฉันเกลียดตาเธอ
เต็ม
ตายิกคิ้วหนึ่งทียิกคิ้วมัน
อยากคิ้ว
ยักคิ้ว
นี่
หนูยังหัวดัง
เจ้าเขตเพิ่นว่า เอาฉันจองปิยฉัตรเป็นลูกไผ่เด้อสั่นมาสั่น
เอา
เอาไม่ได้ที่หญิง
เอา
สวัสดี
เอาหันนี่
เออมาได้
ไม่ได้เนาะ
นอหญิงเนาะ
เยงเออ
ไม่ไงเป็นเป็นเป็นให้น้องได้ทุกอย่าง
เออแมน
อยู่เป็นเป็นคนดี
โอเค ไป ต่อไปค่ะ
อ่าชิ้นต่อไปค่ะ
เอาอะไร
ค่ะอันนี้ค่ะเป็นของ เอา
มันต้องมี ก่อน ปิยเขตจาก โอ้อันนี้มันเป็นลานกระเป๋า
จากร้านค่ะจากร้าน
ร้านนั่นร้านร้านอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้า
เออ
อย่า
กระเป๋าน้องแป้งมาจากร้านกระเป๋าน้องแป้ง
เออร้านกระเป๋าน้องแป้ง
ใช
มีสองอันปะ
่
ที่เป็นแบบนั้นอะ
มันมีสองกล่องมันบอก
อันเนี้ยรู้รู้สึกจะเป็นพี่คนเดียวกันกับ
ใช่มันมีสองกล่อง กับอีกกล่องนึงเป็นกล่องแบบนี้แหละเออนู่นนู่นนู่นเออใช่ใช่
นี่ค่ะ
มันบอก
นั่นแหละ
นี่ค่ะ
อันเดียวกันบอก
แมนแมน
บอบอคนละหลานค่ะ
เอาเหรอ
อันนี้เป็น
เออ
คนละคนค่ะคนละคน
น่าน่าจะคนละร้านเพราะว่าอันนี้มันก็มีสองกล่องเลยน่าจะเป็นของคนละอัน
คนละคนค่ะคนละคน
ระยะกล้องมันจะได้ประมาณแค่นี้นะคะเนาะ
อืม
อ๋อจากพี่งามเปิ้นเอ้ยงามเปิ้นเวิน จากพี่งามเปิ้นเวินค่ะนี่
งานเปิดมือ
งามเบิร์นเบิร์น
ก็มีของแอดมินนำ
นี่
แมนค่ะ
เป็นแบบเดียวกันเลยค่ะเป็น
แกะแกะได้แกะหน่อยลูก
แกะแกะ
เอาอันนี้อันนี้ของ
แกะ สีชมพูน่ะจะของอีหล่า
แมน
ของ
ที่จะเป็น
แม่นบอก
หนูค่ะ
ของเจ้ที่จะมีของเจเขต
เออไม่ใช่ของไม่ใช่มันเป็นของฉันยิง โอ้
เอาหญิงฉันเปิดรับสมัครมายาด้วยค่ะ
บอกไม่ก็น่า
เอาคนบอกว่าอย่ามากเดี๋ยวมันจะเสียบุคลิกเขตเออเสียบุคลิกเสือ
เอาบอก
เสื้อยัง
ว้า
อ๋อ
วสวยดอกไม้น่ารักจังเลย
อู้แต่สร้างแถวนี้อุ้ยมีตุ๊กตา
อุ้ย
โอ้ยมีตุ๊กตาด้วย
นั่น
เห็นหมีด้วย
โน่
เห็นมีของทั้งสองคน
เย้
เย้
หนูเสียไปใส่กุญแจ
เออ
สวยสวยสวย
สวยน่ารักมากเลย
สวยสวย คอยได้พ้องกุญแจรถแล้วคอยเราไปหน่อยพ้องกุญแจรถใหญ่คอย
เออแม่แหละจังจะไม่ได้หายอีก
แมน
มุก
อืม
ฮะ
จังบ่ได้พอ
ไม่ได้
เออ
เออ
หาย
อันล่ะ
คนบอกว่าแอดได้ลูกสาวเพิ่มเฉยเลยแมนค่ะ
โอ้ย เว้ยยังมาลูกสาวยังอยู่นี่แม่นปะเนี่ยมันเจ้า
แม่แม่ค่ะ
เจ้าก็ว่าไป
ทัดหูให้เบอร์เนี่ยทัดหูครับผม
แม่นปะนี่อย่าปะนี่อีก
แม่น ค้างบ่อยค่ะเอ๊ะเจ้าของแอดมินบอก
โอเค
ไม่ค้างของผมก็ไม่ค้างนะครับ
ค้างเลยค่ะ ใช่ใช่น่าจะเป็นเพราะเน็ตเนาะหรือเป็นเพราะสัญญาณ
เราอาจจะเป็นเพราะเน็ตนะครับผมเพราะว่า ภาพก็โอ้ชัดเจนหลายนะครับที่ผมเบิ่งอยู่นี่
แมน
ชัดเจนมาก
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับอ่า
ของฝากเนาะอ่าจบไปแล้วว้าวพี่อภิญญาส่งดาวให้สองร้อย
ของฝากเนาะค่ะ
อู้
ดวงค่ะ
โอ้
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ั บ
มี เอฟ ซี จากยะลาด้วยสวัสดี
โอ้
สวัสดีค่
สวัสดีค่
นะ
ะ
ส
ะ
โบเมนเฮา
วัสดีครับผม
อ๋อ
โบเมนทุกคนแอดมินไม่ใช่เราไม่ใช่
น้อง ชินแอดมินชิน
ถ้าภาพค้างก็คือให้เพิ่นกดออกก่อนนอแล้วเขา
เรา
กดออกแล้ว
แหม
ใหม่
เขาไม่ค่ะ
เพราะว่าของของ
โอ้ขอบคุณอ่าสำหรับกุหลาบนี่ค่ะแล้ว
ของเฮาบ่ค้าง สีชมพูนี่ค่ะมาไอเขตแอดมินเก็บให้
ค่ะ กันเลยค่ะกับลังนี่
เนี่ยมี มีคนบอกไม่ค้าง
ลังนี่ก็คือกันเลย
เออ
ค่ะ
มีของ
แกะเลยแกะเลย
เพิ่นบอกว่า
แกะเลย
มีของอีหลากับอ้ายแล้วก็แอดมินทั้งสามเพิ่นว่าค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ
เอาไปเสียงดังเอาไปไกลกล้อง
แม่
อ้าว
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เสียงดัง
ลืมลืมลืม
ขอบขอบคุณค่าเจ้าเงินหนาขึ้นทึ่ง
ขอบคุณค่ะ
เออ ให้เสียงมันขึ้นทึ่งแมนแมน
นี่ค่ะคือกันเลยค่ะคือกันเลย
อ่าคนบอกว่า เอฟ ซี จากสวีเดนสวัสดีสองหลาและก็แอดมินทั้งสามคน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ผม
ะ
ชาวสวีเดน
ดีใจด้วยนะคะสำหรับสี่ล้านวิว
โอ้
วู
เออ้ เขาลืมไปจังไหนวะ
ลืมค่ะลืมค่ะ
Congratulations
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเฮ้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 
จงเจริ ญ กินเงินให้ได้
เจ้าภาพเนี่ยปะ
มา ขอบคุณหน่อยพี่เกด
แอดมินศรีสะเกษอุตส่าห์เล่นไปแล้ว
แม่ถนอมวงส่งดาวให้หนึ่งร้อยดวงค่ะ
โอ้
โอ้ขอบคุณครับเอาอันนี้
ขอบคุณแม่ค่ะ
ขอบขอบคุณสี่ล้านวิวหน่อย
ค่ะสำหรับอ่าเดี๋ยวแกของขวัญและพ่อเนาะค่ะตอนนี้อย่าบึงอย่าบึงค่ะเอาต้องขอขอบคุณก่อนค่ะอันดับแรกขอบคุณอ่าเพลงคนที่บ่ถูกคักเนาะค่ะตอนนี้ใน
เอาวันนี้
YouTube กะสี่ล้านกว่าวิวแล้วเนาะค่ะต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยค่ะที่เขาไปกดไลค์เป็นของขวัญ
แม่นเป็น ขอบคุณหลาย แม่นเป็น วาเลนไทน์ของเขา
แมนค่ะ
ที่ดีที่ดีหลายครับที่ดีหลายถ้าแต่ถ้าสิดีก็นี่ถ้ามันแตะหลัก เลขสองหลักแม่หลักล้านแต่ว่าขอเป็นสองหลักดีกว่า
เนอะเขาต้องช่วยกันเนาะ
หลักสิบขอหลักสิบครับผม หลักสิบก่อนเนาะอยากได้ใจก็อยากได้หลักร้อยไปแหละแต่ว่า
นอนสิบก่อน อ่า
ก็อีกคืออีกอีกโดนอยู่ดอก
แล้ว ค่อยๆค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆคือจังบ้านเฮากันลังตอนแรกก็ลังน้อยๆอันนี้ก็เริ่มลังใหญ่ขึ้น
แมนครับผม แมนครับ
แมนค่ะจาก
เรื่อย
แมน
จากสิบก็กลายเป็นร้อยจากร้อยก็กลายเป็นพันจากพันก็กลายเป็นหมื่นค่ะ
แมนครับผม
ๆง่าย
มันสิมากมันสิหลายขึ้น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 
นะ
อีหลีคือความหักที่ผมมีให้น้อง
เอี่ยง
เอาอะไร
กล่องของขวัญต่อไปอะไรนะ
มี
เออ
ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปใหม่ๆที่นัตตี้ได้อัปเดตในครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ